นานมาแล้ว ผู้เฒ่าท่านหนึ่งตอนนั้นท่านยังเป็นเด็กอยู่เลย ตอนนี้ 86 ปี แต่แข็งแรงไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย และเล่าเรื่องแปลกๆให้ผมกับไอชาได้ฟังเป็นประจำ ให้กำลังใจช่อง Thaisaranae ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ พร้อมกันแล้ว ตามมาเลยครับ ผู้เฒ่าท่านเล่าว่า ในสมัยโบราณกาลนานมาแล้วนั้น ภูเขาควาย ภูก้อหน่อคำ จะมีสัตว์สมิง สัตว์จำแลงเยอะมากๆ บ้างเรียนจากหมอผีหรืออาจารย์เรืองเวท แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นอาจารย์เรืองเวท หรือเรื่องวิชา บางคนบางรายก็จะกลายเป็นสัตว์สมิงเหล่านั้น ออกล่าออกฆ่า เป็นอันตรายสำหรับคนที่เข้าไปหาของป่า หรือคนที่พบเจอ เพราะถ้าเรียนกับอาจารย์หมอผี ส่วนใหญ่จะเป็นสายดำ เมื่อกลายเป็นสัตว์สมิง คุมตัวเองไม่อยู่ เผลอกินของสดของคาว หรือซ้ำร้าย ฆ่าคนกินคน ก็เลยคืนร่างไม่ได้ กลายเป็นสัตว์สมิงจนเท่าเดี๋ยวนี้ ต้องทนทุกข์ทรมาน จนกว่าจะหมดกรรมสิ้นอายุขัยไป อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ กลุ่มคนที่ร่ำเรียนวิชาเหล่านี้ กับพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พระผู้มีญาณแก่กล้า ตบะบารมีล้นเหลือ เวลาจะสอนวิชาเหล่านี้ให้ใคร จะต้องรู้นิสัยใจคอ ดูจิตใจคนเรียนว่าเป็นอย่างไร ดีงามแค่ไหน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กวัดที่เข้ามา พึ่งพาใบบุญท่านตั้งแต่เด็กๆ อาจจะเป็นพ่อแม่ยากจน มีลูกหลายคน จึงต้องนำมาฝากให้ท่านเลี้ยง ให้ท่านสั่งสอน มอบให้เป็นศิษย์ของท่านไปเลย หรือบางคนก็ไม่มีพ่อแม่ไม่มีใครเลย อาจจะเป็นเพราะสงคราม สัตว์ป่า สัตว์ร้าย หรือแม้กระทั่งถูกสมิงฆ่าตายหมดบ้าน เหลือแต่เด็กชายคนนั้น เมื่อพระผู้มีคุณ ผ่านมาเจอ หรืออาจจะตั้งใจมารับเลย เพราะชาญฤทธิ์ของท่านว่า เด็กคนนั้นเคยเกื้อหนุนกันมา พอได้อยู่กับครูบาอาจารย์ชั้นเลิศ ได้ฝึกกรรมฐาน ฝึกจิตใจ จนมั่นใจได้ว่า เป็นคนดี ครูบาอาจารย์ก็จะสอนวิชาให้ เพื่อเอาไว้ป้องกันตัว เอาไว้ช่วยเหลือคนอื่น กว่าจะฝึกฝนจนกลายเป็นสัตว์สมิงอาคม ตามแต่จริตของตัวเองได้นั้น ต้องฝึกอย่างหนัก เพราะไม่งั้นแทนที่จะเป็นประโยชน์ ช่วยเหลือผู้คน อาจจะเป็นภัยอันตรายกับคนอื่นก็ได้ ดังนั้นลูกศิษย์ของพระสุปฏิปันโนในสมัยโบราณ จึงล่องหนหายตัวได้ อยู่ยงคงกระพัน เดินทางรวดเร็ว ไต่เกาะไปตามต้นไม้ได้ กลายร่างเป็นสัตว์สมิงได้ตามใจตน ตามจริตของตน บางคนเป็นหมี เป็นงูใหญ่ เป็นควายป่ามหิงสา เป็นเสือ แต่ต้องสร้างคุณงามความดี ช่วยเหลือผู้คนแบบไม่ให้รู้ นำทางหลวงปู่หลวงตา เข้าไปธุดงค์ในป่า รักษาความปลอดภัยให้ท่าน หมู่บ้านไหนเดือดร้อนเพราะสัตว์ร้าย สัตว์ลำบาก ทำให้ผู้คนล้มตายมากมาย ก็เข้าไปช่วยเหลือได้ แต่ห้ามกินเนื้อดิบเนื้อสด ช่วยเหลือแล้วต้องรีบกลับไป กลายร่างเป็นคนทำสมาธิกรรมฐาน ให้หลวงปู่หลวงตาอบรม พรมน้ำมนต์ให้เพื่อสิริมงคล แต่ส่วนใหญ่แล้ว ชาวบ้านในป่าดงลึก จะเดือดร้อนเพราะสัตว์สมิง ร้อนวิชาอาคมดำเป็นส่วนใหญ่ สมิงจำแลงศิษย์ของพระก็ต้องเข้าช่วยเหลือขับไล่หรือแก้อาถรรพ์ให้ จนชาวบ้านอยู่เย็นเป็นสุข ก็เป็นการสร้างกุศลบารมีได้อีกทางเหมือนกัน ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ติดลุ่มน้ำโขง ทุกคนเรียกหมู่บ้านนี้ว่าบ้านป่าริมน้ำ ทางตะวันออกของหมู่บ้าน ถ้าเดินไปอีกประมาณ10 กว่าโล ก็จะเป็นภูเขาควาย และภูอาถรรพ์อีกมากมายในละแวกนั้น บางป่าบางเขา คนหายไปพร้อมกัน3 คน โดยเดินเข้าไปในป่า แต่พอกลุ่มชาวบ้านเดินตามเข้าไป ก็ไม่เจออะไร ชาวบ้านเดินปูพรมหา ก็ไปเจอซากเหมือนค่างแก่ๆ ตัวใหญ่ๆ แต่ชุดเสื้อผ้าก็เป็นของบุคคลที่หายสาบสูญไป แต่ซากที่เห็นดูยังไงก็ไม่ใช่ซากคน ซึ่งซากที่เจอก็เป็น3ซาก เสื้อผ้าเป็นของคนที่หายไปทั้ง3ซาก จนชาวบ้านห้าม ไม่ให้ไปหาของป่าในป่าแห่งนั้น หมู่บ้านป่าริมน้ำก็เหมือนกัน ท้ายของหมู่บ้านและรอบๆ จะเป็นป่าใหญ่เลย ในสมัยนั้น เสือสิงห์กระทิงหมี มีอยู่ทั่วไป โดยเฉพาะหมูป่าโทนนั้น เป็นสิ่งที่ต้องระวังเลยทีเดียว แต่ชาวบ้านที่ได้รับอันตรายจากสัตว์ป่า ก็ไม่ได้มีบ่อยๆ นานๆทีอาจจะมีจ้าเอ๋กัน ถ้าไม่เจ็บบ้างก็ยังไม่มีถึงตายถึงชีวิต ในหมู่บ้านแห่งนี้จะมีหนุ่มน้อยคนหนึ่ง คนแถวนั้นเรียกเขาว่าเดือ ในแต่ละอาทิตย์ เขาจะออกมาจากป่า เอาเนื้อสัตว์มาขายแลกข้าวแลกเกลือ แลกเงินตามแต่ชาวบ้านคนไหนจะสะดวกแบบใด เดื่อเป็นหนุ่มน้อยหน้าเข้ม คิ้วหนาตาดุ หน้าหล่อ ร่างกายกำยำล่ำสัน ผิวสีทองแดง เวลาที่เขาเอาเนื้อออกมาขายมาแลกของ สาวๆในหมู่บ้านจะชม้อยชม้ายชายตา ทอดสะพานไม่เว้นแต่สาวเล็กสาวใหญ่ สาวแก่แม่ม่าย แต่ดูเหมือนว่า เดื่อก็จะไม่ได้ให้ความสนใจแก่ใครๆ เมื่อเขาขายเนื้อที่เขาหามาได้หมด ก็กลับเข้าป่าไปเลย เขาบอกว่าเขาอยู่หมู่บ้านถัดไปทางลุ่มน้ำโขงทางเหนือ เนื้อที่เขานำลงมาขายมาแลกจะไม่ซ้ำกัน บางทีเป็นเนื้อหมูป่า บางทีก็เป็นเก้งกวาง หรือนานๆทีก็จะเป็นเนื้อของกระทิงเนื้อวัวแดง ทำให้ชาวบ้านรอคอยเดื่อนำเนื้อมาขายมาแลก เพราะว่าทำให้พวกเขาได้กินเนื้อสัตว์แทนปลาแทนผัก เพราะเนื้อสัตว์ป่าตัวใหญ่บางที ถ้าไม่มีฝีมือ ก็จะไล่ล่า เอามาเป็นอาหารไม่ได้ อาจจะกลายเป็นเหยื่อของมัน โดนล่าแทนก็มีเยอะ วันหนึ่ง ป้าทากับไอ้สินลูกชายวัย10 ขวบของแก พากันเข้าไปหาหน่อไม้กับเห็ดโคน เพราะฝนเพิ่งตกหนักๆ หน่อไม้เห็ดโคนป่าหลังหมู่บ้านรอบๆหมู่บ้านนั้น อุดมสมบูรณ์ ไม่ต้องเดินเข้าไปหาถึงป่าลึก เพราะอาจจะเป็นอันตรายได้ บางทีหลังบ้าน เห็ดยังออกเต็มไปหมด มีทั้งเห็ดระโงก เห็ดน้ำม่า เห็ดดิน เห็ดโคน เลือกเก็บมากินได้ตามใจชอบเลย ขณะที่ป้าทากำลังสับหน่อไม้ในกอ ซึ่งมีแต่หน่อขาวอวบ พอดีกินใส่ตะกร้า ใจก็คิดว่า เย็นนี้จะเอาไปแลกข้าว แลกเกลือพอได้มีข้าวมีปลา ให้ลูกๆได้กินไม่อดอยาก ถึงแม้จะแลกได้น้อยก็ตาม ก็ยังดีกว่ากินหัวเผือกหัวมัน ลูกชายก็กำลังเลือกเห็ดโคนที่มีแต่ดอกโตๆใส่ตะกร้าคนละตะกร้า ช่วยแม่อย่างขยันขันแข็งกตัญญู ทางป่าลึก ก็มีเสียงคำรามแบบเบาๆของเจ้าป่า ต่อให้ไม่ใช่พราน ก็รู้ได้ว่านั่นคือไอ้ลายแน่ๆ กลิ่นสาบสางคละคลุ้งไปหมด แม่กอดลูกเดินถอยหลังเข้าไปชนชิดกับกอไผ่ หน้าซีด ปากคอสั่นสะท้าน เหมือนจะเป็นไข้หมดสติหมดแรง เพราะตบะของเจ้าป่า ไม่นานเสือลายพาดกรขนาดใหญ่ ยาว2 เมตรกว่าๆ ตัวอย่างกับวัวควายรุ่นๆ หรือจะเรียกให้เข้าใจง่ายๆคือ เสือ8 ศอกนั่นเอง มันโผล่หัวที่ใหญ่โตเท่ากระบุงออกมาจากซุ้มป่าข้างหน้า มันแยกเขี้ยวขาววาววับ แกว่งหางไปมา นั่นหมายถึงมันเอาแน่ๆ แต่คิดว่าจะหนีก็ไม่รอด แม่ถือเสียมไว้สองมือ ข้างในวงแขนกอดลูก แม้จะรู้ว่าสู้ไม่ได้ ก็จะปกป้องลูกชายตัวน้อยให้ได้ น้ำตาคนเป็นแม่ไหลรินเป็นทาง มองหน้าลูกชายที่จ้องมองมัจจุราชด้วยความหวาดวิตก พอได้ระยะ มันก็คำรามโห่ขึ้ม กระโจนเข้าหาสองแม่ลูกอย่างประสงค์ร้าย แม่ยกเสียมไปข้างหน้า หลับตาปี ในใจก็คิดว่า ไม่น่าพาลูกตัวน้อยมาจบชีวิตลงแบบนี้เลย แต่ก่อนที่เสือตัวนั้นจะกระโจนเข้าถึงตัวสองแม่ลูก ก็มีเงาใหญ่มหึมา กระโจนผ่านหน้าสองแม่ลูกไป พร้อมเสียงคำรามโฮกหึ่มดังก้องป่า เท้าขวาตะปบเข้าที่ใบหน้าของเจ้าเสือเกเรอย่างแรง จนมันปลิวกระเด็น เฉไปข้างหลัง หล่นลงพื้นเสียงดังตุ๊บ ห่างออกไปถึง 4-5 วา เสือตัวที่กระโดดเข้ามาขวางมองดีๆ ตัวจะใหญ่กว่าเสือเกเรตัวนั้นมากๆ ลายเหลืองสลับดำเข้ม แสดงว่าเป็นเสือหนุ่มแข็งแรง ถ้ามองดีๆ ทั่วตัวเหมือนมีอักขระขอมโบราณปรากฏขึ้นเป็นสีเหลืองเรืองรองไปหมด เสือตัวที่เข้ามาขวางคำรามอีก 2-3 รอบ เจ้าเสือเกเรก็เหมือนรู้ว่า มันไม่สามารถที่จะสู้กับเสือตัวที่เข้ามาขวางได้ มันสู้ไม่ได้แน่ๆ มันหูลู่ไปข้างหลัง คำรามเหมือนบอกว่ายอมแล้วไปแล้ว แล้วก็ค่อยๆถอยหลังออกไป เหมือนจะเตรียมตัวกระโจนเข้าป่าหนีไป สองแม่ลูกสมกับเป็นลูกป่า สัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดเป็นเลิศ เขาจูงแขนลูกชาย ทิ้งทุกอย่างเข้าหมู่บ้านไปอย่างรวดเร็ว ตอนไหนก็ไม่รู้ พอมาถึงหมู่บ้านก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ชาวบ้าน ให้นายบ้านฟัง ชาวบ้านที่เป็นชายฉกรรจ์ เป็นพรานหมู่บ้านที่มีปืนลูกซองเดี่ยว ปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์ หน้าไม้มีดพระ ก็พากันให้สองแม่ลูก เข้าไปที่เกิดเหตุเพื่อเอาสิ่งของที่ทิ้งเอาไว้ เพราะชาวบ้านรู้อยู่แล้วว่าป้าทาเลี้ยงลูกคนเดียว3คนด้วยความยากลำบาก เพราะว่าพ่อของเด็กๆเป็นไข้ป่าตายตั้งแต่2 ปีที่แล้ว ทุกคนมองป้าทาลอบถอนหายใจ คิดในใจไปว่า ดีแต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยๆ ของที่หาได้ก็มาทำกินมาแลกของได้ เมื่อไปถึงที่ทุกคนก็ต้องถึงกับร้องคุณพระคุณเจ้า เจ้าป่าเจ้าเขาคุ้มครองแท้ๆ เพราะรอยเสือแต่ละตัวนั้นยังกระชามข้าวโตๆ นั่นแสดงว่าเสือนั้นตัวโตมากๆ แต่ข้างๆตะกร้าของป้าทาที่ใส่หน่อไม้ไว้ มีเนื้อก้อนหนึ่ง หนักน่าจะร่วม50 โลได้ ก้อนใหญ่เบ้อเร่อ จนทุกคนมองหน้ากันและช่วยกันแบกหามเนื้อนั้นเข้ามาที่หมู่บ้าน นายบ้านบอกว่ามันคือเนื้อของกระทิงโทนตัวใหญ่ ป้าทาบอกให้นายบ้านเฉือนแบ่งกันเอาไปกิน ตอบแทนที่พาเข้าไปเอาของ แต่นายบ้านเป็นตัวตั้งตัวตี ทั้งขาย ทั้งแลกข้าวแลกเกลือ เสื้อผ้าให้ลูกๆของนาง จนได้ข้าว2 กระสอบใหญ่ๆ ด้วยความเมตตาสงสารของชาวบ้าน ได้เงินไว้ใช้สอย ซื้อหยูกซื้อยาอีกจำนวนหนึ่ง จนนางต้องมองหน้าลูกๆ มองหน้านายบ้าน ยกมือขึ้นไหว้ ยิ้มทั้งน้ำตา ต่อนนี้ไป ลูก3 คนของแก มีข้าว3 มื้อกินแล้ว เพราะสมัยก่อนโบราณ ข้าวกับเกลือมีค่าดังทองเลยทีเดียวครับ เหตุการณ์ผ่านไปหลายเดือน ชาวบ้านอยู่เย็นเป็นสุข ไม่มีเหตุร้ายใดๆเกิดขึ้นที่หมู่บ้าน ความอุดมสมบูรณ์ของป่าลุ่มน้ำโขง ทำให้ชาวบ้านอยู่ได้อย่างมีความสุขตามอัตภาพ จนถึงปลายฝนต้นหนาวของต้นเดือนตุลาคมของปีหนึ่ง ขณะที่เดือกำลังหาสมุนไพรมาแจกชาวบ้าน ตอนออกมาขายเนื้อแลกเนื้อเพื่อสร้างกุศลอยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาเป็นกลุ่ม ซึ่งจริงๆ บริเวณที่เขาหาสมุนไพรอยู่นั้น จะไม่มีใครกล้าเดินเข้าไป เพราะมันเป็นป่าลึก พอทุกคนเจอเดื่อ ทุกคนก็ดีใจวิ่งเข้าไปห้อมล้อม และเล่าเรื่องให้เดื่อฟังว่า 4-5 วันมานี้ ที่หมู่บ้านเกิดโรคระบาด ต้องการสมุนไพรชนิดหนึ่งที่มีอยู่แต่ในป่าลึก ออกไปสกัดต้ม เป็นยารักษาโรคนี้ได้ ซึ่งตอนนี้สมุนไพรนี้เต็มอยู่ที่ย่ามของเดื่อ เหมือนเดื่อจะรู้ว่าชาวบ้านกำลังต้องการสมุนไพรชนิดนี้ หัวหน้าคณะเดินทางเข้ามาครั้งนี้ก็คือนายบ้าน กับชายหนุ่มฉกรรจ์ที่เป็นพรานอาวุธครบมือกันทุกคน เดื่อรีบยื่นย่ามสมุนไพรนั้นให้แล้วบอกว่าให้รีบออกไปจากป่านี้โดยเร็ว เพราะนี่ก็บ่ายสองบ่ายสามแล้ว มันอันตรายมาก ไม่เหมือนป่าอื่น อาถรรพ์ป่ามีเยอะ ตัวเองก็จะรีบกลับเข้าหมู่บ้านของตนเหมือนกัน แต่ยังไม่ทันที่ทุกคนจะได้ทำอะไรต่อไป ข้างหน้าของทุกคน ตรงป่าใหญ่ ก็มีเสียงร้องอูดอูดกรีดกรีด ดังก้องป่า มันเป็นเสียงของหมูป่าโทน ตัวดำใหญ่โตยังกับวัวรุ่น ใหญ่โตเกินหมูป่าธรรมดาจะมี ที่สำคัญ ดวงตาของมันแดงก่ำ เรืองแสงเหมือนไฟท้ายรถ ค่อยโผล่ออกมา เขี้ยวยาวงงสีน้ำตาลเข้ม กัดขิดใครต้องรับรองได้ว่าไม่รอดเป็นแน่ เดือตะโกนบอกให้ทุกคนหาที่หลบ ปีนต้นไม้ขึ้นไปเอาชีวิตให้รอด สัญชาตญาณของลูกป่า แต่ไม่ต้องรอให้เดือตะโกนบอก ทุกคนก็ปีนขึ้นต้นไม้ อยู่บนคาคบสูงปลอดภัยกันทุกคน ยกเว้นนายบ้านที่อายุค่อนข้างจะเยอะ กว่าจะหาต้นไม้ได้ กว่าจะปีนขึ้นไปได้ก็สายเกินไป เจ้าหมูโทนตะกุยตะกายวิ่งเข้าหานายบ้านเป็นเป้าหมายของมันอย่างรวดเร็ว ทุกคนร้องตะโกนออกมาแทบเป็นเสียงเดียวกันว่า นายบ้าน เส้นยาแดงผ่าแปด รวดเร็วยังกับลมพัด ทุกคนมองไม่เห็น เมื่อเดือเข้าไปขวางหน้า จับเขี้ยวของมันไว้ด้วยพละกำลังที่ทุกคนเห็นแล้วต้องแปลกประหลาดใจว่าทำได้ไง หมูใหญ่ตาแดงตัวนี้ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าหมูผีนั้น ต่อให้ควายตัวโตๆก็ไม่สามารถหยุดแรงกระชากของมันได้ เจ้าหมูผีมันร้องกรีดกรีดกรีดด้วยความเกรี้ยวกราดขัดใจ ปากของเดือก็ตะโกนให้นายบ้านรีบปีนขึ้นไปบนต้นไม้ให้เร็ว ไม่นานนายบ้านก็ขึ้นไปอยู่บนคาคบไม้อย่างปลอดภัย เมื่อทุกคนได้สติก็เล็งปืนไปที่หมูป่าตัวนั้นเพื่อช่วยเหลือเดือ แต่ไม่มีมุมจะยิง เพราะกลัวจะพลาดถูกเดือเข้าจะแย่ กระสุนที่บรรจุมาส่วนใหญ่ก็เป็นลูกปลายก้าวเกือบทุกกระบอก แรงคนหรือจะสู้แรงสัตว์เดรัจฉาน เจ้าหมูผีตาแดงมันร้องกรีดกรีดสะบัดหัวขึ้นอย่างแรง จนเดือปลิวข้ามหัวมันไป หล่นตุบลงไปนอนจุกอยู่บนพื้นดิน มือกุมท้องกุมหน้าอก เพราะจุกเจ็บปวดรวดร้าวไปทั่วสารพางกาย หมูป่าผีตัวใหญ่ไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไป มันหมุนตัวกลับขวบตะบึงเข้าหาเดืออย่างรวดเร็ว เสียงปืน8-9 กระบอกก็ดังขึ้นพร้อมกัน จนเจ้าหมูตัวนั้นปลิวไปตามแรงกระสุนแบบไม่เป็นท่า ปากก็ตะโกนให้เดื่อรีบปีนหนีขึ้นบนต้นไม้ แต่ช้าไปแล้วเหมือนกระสุนที่ยิงเข้าไปนั้น ปะทะตัวของมัน แต่ไม่สะกิดแม้แต่เส้นขนของมัน มีแต่เพิ่มความเกรี้ยวกราดให้มันพุ่งเข้าหาเดื่อ จนคนอยู่บนต้นไม้กำลังบรรจุกระสุนนัดใหม่เพื่อช่วยเจ้าหนุ่มเดื่อ แต่ทุกคนต้องอุทานออกมาเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า โธ่เจ้าเดื่อ เพราะอีกไม่ถึง2 วา หมูป่าตัวนั้นจะถึงตัวเดื่อ ปลิดชีพปลิดวิญญาณของเจ้าหนุ่มน้อยคนดี ผู้น่าสงสารคนนี้ไปอย่างแน่นอน แต่ทุกคนก็ต้องอ้าปากค้างตาเบิกโพลงอีกครั้ง เมื่อเดื่อคำรามโฮกหึ่มเสียงดังก้องป่า กระโจนข้ามหัวหมูป่าผีตัวใหญ่ยักษ์นั้นไป ยืนจังก้าอยู่ข้างหลังของมัน เสียงคำรามก้องป่าด้วยตบะของเจ้าป่า สัตว์เล็ก สัตว์น้อยนกหนู บินว่อน เงียบเสียงไปในบัดดล แม้กระทั่งชาวบ้านหลายคนแทบพลัดตกลงมาจากต้นไม้ เพราะตบะเดชของเสือเจ้าป่า ทั่วๆทั้งตัวของเสือสมิงเดื่อนั้น ปรากฏอักขระสีเหลืองเรืองรองขึ้นเห็นได้ชัด ตาเรืองแสงเป็นสีอำพัน มีอำนาจสวยงามยิ่งนัก เจ้าหมูป่าผีหาได้เกรงกลัวไม่ มันพุ่งกระโจนเข้าหา หมายขวิดท้องไส้ของเสือใหญ่ ให้ไส้ออกมากองนอนตายตามความคิดของมัน แต่มันคิดผิด คราวนี้แค่กรงเล็บขวาตะปบเข้าไปที่หน้าของมัน เลือดของเจ้าหมูผีก็สาดกระจาย มันกระเด็นไปตามแรงตบทันที ด้วยความทรหด มันพุ่งเข้ามาอีกรอบ กรงเล็บซ้ายของเจ้าป่า ตะปบเข้าหน้าอีกข้างของมัน จนเลือดสาดกระจาย นอนหงายร้องอุดๆ อยากหนีก็หนีไม่ได้ เสือใหญ่เดินลากหางเข้าไปหามันช้าๆ เหมือนรู้แล้วว่า อาถรรพ์ในตัวมันนั้น หมดสิ้นไปแล้ว พอเข้าไปถึงก็เอาเท้าขวาเหยียบที่หน้าของมัน เท้าซ้ายเหยียบที่หน้าอกของมัน อ้าปากอันเต็มไปด้วยเขี้ยว กัดเข้าที่คอหอยของมัน ไม่นานก็นอนแน่นิ่งไม่ไหวติง พอจบเรื่องสมิงอาคมจำแลงของเดื่อ ก็ค่อยๆกลับคืนสภาพเป็นคนเหมือนเดิม เสื้อผ้าขาดวิ่น ตามตัวมีแต่อักขระสีเหลืองทองขึ้นเต็มไปหมด ทุกคนที่อยู่บนต้นไม้ก็ร้องออกมาแบบลืมตัวกันทุกคนว่า เดื่อแกเป็นเสือสมิง พูดได้แค่นั้น ก็เหมือนมีก้อนกลมๆมาจุกที่ลำคอ แล้วทุกคนก็ได้ยินเสียงของเดื่อพูดขึ้นมาว่า ลุงลงรีบลงมาเถอะ เอาสมุนไพรไปรักษาคน รีบออกจากป่านี้ให้เร็วที่สุด และอย่าได้คิดย่างกรายเข้ามาในป่าอาถรรพ์นี้อีก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อทุกคนได้สติ ลงมาหยิบเอาย่ามยาสมุนไพรที่เดื่อหาไว้ให้ และถามเดื่อแบบกล้าๆกลัวๆว่า แล้วเอ็งจะไปไหน เดื่อก็ตอบว่า ต่อไปนี้จะไม่มีคนชื่อเดื่อ เอาเนื้อไปขายที่หมู่บ้านอีกแล้ว รีบไปก่อนที่จะมืดค่ำ เดื่อพูดแค่นั้นก็เดินหายเข้าไปในป่าใหญ่ข้างหน้า จนลับตาไป เรื่องนี้เป็นเรื่องที่โจทย์ขานกันในหมู่บ้านป่าริมน้ำมาจนตราบเท่าทุกวันนี้ เมื่อผู้เฒ่าเล่าจบ ไอชาก็พูดขึ้นว่า พี่เดือเขาไปไหนหรือครับ ผู้เฒ่ามองหน้าไอชาแล้วก็ตอบว่า จริงๆแล้ว ข้าวปลาอาหารเงินทอง ที่เดือลงมาแลกมาขายนั้น ส่วนหนึ่งเอาไว้กินเอาไว้ใช้เอง นอกนั้นเอาไปแจกคนยากจนให้ได้อยู่ได้กินอิ่มท้อง เพราะเดื่อเขาเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่รูปหนึ่ง ร่ำเรียนวิชามาจากหลวงปู่ ทั้งเวทมนต์คาถาตบะฌาน เมื่อหลวงปู่มรณภาพไป ได้สั่งเสียให้เขาช่วยเหลือผู้คนทำความดีอย่าได้ขาด แต่ถ้าที่ไหนรู้ว่าเขาเป็นเสือสมิง ให้ย้ายไปอยู่ที่อื่น ป้องกันปัญหาที่จะตามมานั่นเอง ผมมองหน้าไอชา ผมก็รู้ใจมันทันทีว่า มันคงอยากเรียนวิชาอาคมเหมือนพี่เดือแน่ๆ แต่ตอนนั้นก็บ่ายคล้อยลงทุกที ผมกับไอชาก็จับไม้เรียวไปไล่วัวควายของพวกผม และของท่านผู้เฒ่าที่เล่าเรื่องดีๆให้พวกผมฟังเสมอ แต่ตอนที่ท่านเล่าจบ ผมกับไอชาขอบคุณท่านทุกครั้งเลยนะครับ คลิปหน้า ผมจะนำเรื่องเล่าสนุกๆ น่ากลัวน่ากลัว แปลกๆ ที่เป็นตำนานหรืออาถรรพ์มาเล่าให้ฟังอีกนะครับ ให้กำลังใจช่อง Thaisaranae กดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ